จ๊ะเอ เปิดมาก็มาเจอของดีเลย วันนี้ไววายไปเก็บมะละกอมานะคะ สุกนะ สุกนะคะ อันนี้ยังไม่สุกจัดนะ ก็เป็นมะละกอบ้านๆนะคะ เนื้อก็จะหวานนะคะ แต่ถึงกับไม่หวานมากนะคะเพื่อนๆ แต่สีเขาก็ไม่ไม่ฉูดฉาดเนาะ ก็สีธรรมดาอยู่นะ ก็พอทานได้เนาะ แต่ตัวนี้ก็เอาเอาไว้แกงส้มเนาะ เอาไว้แกงส้มได้อยู่ แต่เพราะว่าเขาแต่ลูกนี้ก็ยังแข็งอยู่นะคะ ลูกนี้ก็เนื้อแข็งอยู่เราตัดดูแล้วเนื้อแข็งอยู่ แต่ตัวนี้คงจะไล่ๆกันนะ อารมณ์พร้อมกัน แต่ตัวนี้สุกแล้ว ก็สีเขาไม่ค่อยจัดจริงๆนะ สีออกส้มๆนิดหน่อยเนาะ มันคนละสายพันธุ์กันเนาะ ส่วนตัวนี้ก็เรามีอาหารเพิ่มมาอีกแล้วนะ นี่นะคะ เนี่ยมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆ มะละกอสุกเนาะ บ้านใครมีมะละกอก็ดีไป ถ้าไม่เอาไปทำตำส้มหมดเนาะ ก็เอาไว้กินลูกสุกมันด้วยเนอะ ก็จะหลายๆลูกอยู่นะคะ ต้นของไวๆก็พอได้ทานอยู่นะ นี่ไงสุดยอดไหม หรือว่าถ้าเราไม่อยากจะตำส้มเออหรือว่าแกงส้มเนาะ เราก็เอาไว้รับประทานสุกก็ได้ อันนี้ไวๆก็จะตัดไว้ก่อน แต่ไม่แน่นะ ไวๆก็ชอบกินหำๆเหมือนกันเนาะ กรุบกรับดีนะคะ อ่า ท้องร้องจอกๆเลย สงสัยน้ำย่อยเรียก พอเห็นไม่ได้นะเพื่อนๆเนาะ เห็นนะ เอามาให้ชมเฉยๆว่าบ้านเราก็มีมะละกอสุกกับเขาเด้อ เนาะ กินแบบพอเพียงเราเนาะ แต่ค่อนตัวนี้จะค่อนข้างแข็ง เอาเมื่อวานเมื่อตอนเย็นตัดดูนะคะ ก็เราเอาไปล้างน้ำไว้ก่อนเนาะ ยังไม่ ยังไม่งอม แกงส้มกำลังอร่อยเนาะ ตามนี้นะคะ ก็สีสันก็อาจจะไม่สดใสน่า น่าทานเท่าไหร่เนาะ ก็เวลาจะปอกเขาก็จะมีเละๆบ้างนะนิดๆนะคะ อันนี้ไวๆทำให้ดูไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่เอามาโชว์แบบเอาปิ้งๆนะคะ เอามาทำให้ชมเฉยๆว่าสีเขาไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่เนาะ บ๊ายบาย แค่นี้แหละ